รัฐรัฐมนตรีกระทรวงมูเตลูนะฮะ ท่านน่าจะมีทางออกในบางเรื่องนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานนะครับ ขอชี้แจงนะครับ ทางฝ่ายค้อนทางอาจารย์เสน่ห์นะครับ ขออนุญาตนะครับที่เอ่ยนามนะครับ เรื่องอาการไม่ส่งเสริมการซื้อหวยนะครับ คือผมก็เห็นด้วยนะครับว่าการซื้อหวยเป็นอบายมุขนะครับ มันไม่ดีนะฮะ คือแค่แต่เห็นด้วยแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าเนาะประเทศเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นประเทศที่บูชาความเชื่อใช่ไหมครับดำรงชีพด้วยการเสี่ยงโชคนะครับ ผมไม่อยากให้คำว่าซื้อหวยเป็นอุปสรรคในการลงทุนนะครับ อยากจะให้เรียกว่านักลงทุนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกมากกว่านะครับท่าน
เดือนเรื่องลงทุนสองวัน
ใช่ครับ เพราะว่าสองวันนี้เงินสะพัดมากเลยครับท่านประธาน ทั่วประเทศนี้เขามีการวิจัยไปแล้วว่าหลายหมื่นล้านบาทนะครับท่าน
พอเรียกว่าเป็นนักลงทุนเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับ ทางกระทรวงมูเตลูนะครับที่รับผิดชอบทางด้านนี้โดยตรงนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับท่านประธาน เพราะว่าเราตั้งคณะทำงานขึ้นมาเรียบร้อยนะครับทำการวิจัยนะครับ วิจัยเกี่ยวกับการซื้อหวยเนี่ยครับ ว่าทำยังไง
กระทรวงมูเตลูมีวิจัยด้วยนะ
นี่สิครับท่าน เราวิจัย
คิดว่านั่งทางในอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ เราวิจัยว่าสถานที่ไหนมันเข้มขังแล้วว่าแม่นนะครับ คือผลการวิจัยนะครับ อันดับหนึ่งก็คือ นางตะเคียนครับท่านประธาน
นางตะเคียนขึ้นอันดับหนึ่งเลยแหละ
ใช่ครับ เป็น สถานที่ที่ คนทั่วโลกให้การยอมรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาพัฒนาแล้วหรือว่าด้อยพัฒนา คือเขาจะมาขอกันที่นางตะเคียนเป็นที่แรกครับ เป็นจุดหมาย อันนี้ผมขออยาก แนะนำท่านประธานฝากไปถึงคุณอิงอุ้งนะครับ ให้ดันนางตะเคียนได้ไหมครับ พอจะดันได้ไหมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการขอหวย
รับรับไว้พิจารณาได้ไหมครับคุณน้องอิงงครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอิงอุ้งจะรับไว้พิจารณานะคะสำหรับเรื่องนางตะเคียน ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยค่ะ
ครับต้องขอบพระคุณมากนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับในการซื้อหวยนะครับ ไม่ใช่คนงมงายนะครับ คนพวกนี้เขามีศรัทธาครับ ใช้คำว่าศรัทธาดีกว่าครับ อย่าใช้คำว่างมงาย เพราะว่า เขาถือ คติที่ว่า ขยันไม่ถูกที่สิบปีก็ไม่รวย ถ้าขอหวยไม่ถูกที่สิบปีก็จึงจนเหมือนเดิมครับท่านประธานครับ แล้วก็อยากเสนอว่าการทวงหนี้มันก็เป็นปัญหาสังคมมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับ เพราะว่าเจ้าหนี้ก็อยากได้เงิน ลูกหนี้ก็ไม่มีจ่ายก็เดือดร้อนกันไป แต่ผมขอแนะนำว่าถ้าลูกหนี้ไม่มีครับ ก็ ทาง กระทรวง มูเตลูของผมจะจัดสรรงบประมาณนะครับ บางส่วนนะครับ ไปทำตะกรุดนะครับ แจกจ่ายนะฮะ เน้นพุทธคุณที่มีความเข้มขลังเป็นพิเศษครับท่าน
ไม่ได้เอาไปจ่ายหนี้ให้เขาเลยเหรอครับ
เปล่าครับ ก็คือเอาไว้ป้องกันตัวครับท่าน
เน้นป้องกันตัว
ใช่เวลาเจ้าหนี้โหดเราก็ไม่กลัวนะฟันแทงไม่เข้านะครับอันนี้สามารถโปรโมทให้เด็กอาชีวะ ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับท่าน
อ๋อ
มีประโยชน์มากครับเฟสสองก็ก็มีครับถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆเราก็ต้องสอนวิชาป้องกันตัวให้นะครับ โดยจะเชิญคุณบัวขาวนะครับมาเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับท่านครับ
นี่มูเตลูมาทางนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับไปได้ทุกทางครับท่าน ก็คือเอาทั้งสองอย่างมาบวกกันผมว่าเจ้าหนี้ก็หนาวหนาวร้อนๆเหมือนกันนะครับถ้าจะมาทวงหนี้ ครับ ผมก็เสนอแนะในสภาเพียงเท่านี้ก่อนครับท่านขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวนี้ก็ผมสลับมาทางฝ่ายค้อนก่อนนะครับ เรียนเชิญท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ก่อนอื่นนี่ต้องอธิบายแทนท่านพี่เทียมสักนิดหนึ่ง คือท่านบอกว่าไป รทนแล้วเนี่ยนะปรากฏว่าเขาเจอประตูเลื่อน ท่านก็เดินกลับคิดว่าเขาเลื่อน
ครับ
มันก็มีคนเดือดร้อนในเรื่องข้อความเนี่ยมีคนไปภาคใต้ ไปพักโรงแรมทางภาคใต้
เจออะไรครับ
แกไม่ได้ฉี่ทั้งคืนเลย
เพราะอะไรครับ
เขาเขียนไว้ว่าล็อกดอครับท่านประธานครับ
แกก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งนี่
แกทำอะไรไม่ได้ครับแกก็นั่งมึนไอ้ทำไมที่พักนี่มันบังคับกูขนาดนี้วะใช่ไหม แกฉี่ไม่ได้ทั้งคืนครับท่านประธานครับมันลำบากเหมือนกันนะครับ
เจอประตูเขียน
ล็อกดอฮะ คือมันต้องเขียนว่าคือหมายถึงว่าจริงๆมันคือต้องให้ล็อกประตูแต่เขาเอาไว้ให้ฝรั่งอ่านไง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไอ้ความเข้าใจนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านวสันต์เองเนี่ยนะท่านก็เป็นคนที่ลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะดูรายละเอียดต่างๆนี้แล้วก็ท่านก็พูดแล้วหลายคนก็สลับสับสนว่าท่านพูดไม่จบอาชีพของท่านเนี่ยเดินไปเดินมาได้ห้าพันเลยนะฮะอ่าแล้วแต่เนี่ยนะแล้วสุดท้ายจบด้วยคำว่าหุบหุบอ้าอ้าได้ห้าหมื่น หลายคนยังนึกไม่ออกว่าอาชีพอะไร จริงๆอาชีพที่หุบหุบอ้าอ้าได้ห้าหมื่นเนี่ยเป็นอาชีพแกะหอยมุกครับท่านประธานครับ
โอ้รายได้ดีนะ
รายได้ดีดิเปิดออกมาเจอมุกเข้าไปดิเข้าไปห้าหมื่นถูกไหมครับ นี่ฮะหุบหุบอ้าอ้าเพราะนั้นใครมีหอยมุกนี่ต้องหุบหุบอ้าอ้านะครับถูกไหมครับ ท่านวสันต์พูดถึงเรื่องอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ไหนๆพูดถึงเรื่องอมพระเนี่ยผมเลยอยากจะพูดถึงอมก๋อยหน่อยครับท่านประธานครับ เรามีครูที่ทำให้หลายคนตกใจ กับครูชัยยศ ที่เป็นอดีตครูชำนาญการพิเศษที่วัดบ้านยางเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ถูกปลดออกจากราชการครับท่านประธานครับ เราได้ตามข่าวกันไหมครับ
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าครูชัยยศเนี่ยเป็นครูครูเพราะโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีตั้งแต่อนุบาลประถมศึกษาและจนกระทั่งถึงมัธยมตอนต้นมีงบประมาณของอาหารกลางวันเด็กประถมกับอนุบาล ส่วนเด็กมัธยมไม่มี แต่ครูชัยยศเนี่ยดันไปเซ็นไปอนุมัติให้ เอาไอ้ไอ้อาหารกลางวันเนี่ยไปเลี้ยงเด็กมัธยมด้วยเพราะเขาไปโรงเรียนกินนอน สุดท้ายกลายเป็นใช้งบประมาณผิดวัตถุประสงค์ มีคนส่งเรื่องไปที่ปปช ก็คงจะเป็นผู้ปกครองของเด็กอนุบาลเด็กประถมนี่แหละที่ดูว่านักลูกของตัวเองโดนแย่งอาหารกินอย่างเงี้ยนะ ผลสุดท้ายปปชก็เร็วเหลือเกินครับท่านประธานครับสามารถปลดครูชัยยศออกได้ครับ นี่เพราะอมก๋อยถูกไหมครับ ทำไมครับ ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอย่างเงี้ยปรากฏว่าโดนแล้ว ไอ้ที่มันอมกันทั้งประเทศอมมาทั้งเยอะมากมายทำไมไม่ไปจัดการครับท่านประธานครับ สุดท้ายครูชัยยศต้องกลับมาเป็นคนเปิดร้านโรตีครับ ก็อยากจะฝากครูไว้ทั้งประเทศว่ามีเวลาว่างๆไปหัดทำโรตีกันไว้บ้างครับครูทั้งหลาย
เป็นหลักประกันให้กับชีวิต
เป็นหลักประกันในชีวิตวันหนึ่งเราก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน พอเวลาคนเรามันจนสุดขีดหมดทางออกก็ต้องเจอแบบนี้เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ท่านเห็นคดีใหญ่ๆไหมครับมันเคยจนบ้างไหมฮะคนเหล่านี้ที่ร่ำรวยทั้งหลายเนี่ยนะครับ เจอคดีใหญ่ๆก็พลิ้วไปพลิ้วมาหลบไปหลบมาถูกไหมครับ ทำไมฟาดอะไรไม่ฟาดฟาดสนามฟุตซอล ฟาดอะไรทำไมฟาดยังฟาดได้ต้องเยอะแยะวันนี้ยังลอยนวลอยู่ไหมครับท่านประธานครับ
ใช่ครับ
อยากจะถามที่ว่าโรงพักที่สร้างไม่เสร็จเนี่ยต้องเยอะแยะมากมายมันไม่มีคนรับผิดชอบเลยอย่างนี้เป็นต้นท่านประธานครับ ไอ้แค่อาหารกลางวันจริงๆมันมันเอาไปเลี้ยงเด็กมันมีหลักฐานชัดเจนก็เข้าใจแล้วมันผิดวัตถุประสงค์ แต่ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่ท่านจะเอาผิดเขาอะพูดง่ายๆนะครับ แล้วมันก็โดนอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ยิ่งจนยิ่งหมดหนทางยิ่งเป็นหนี้ยิ่งไม่มีทางออก แต่ยิ่งรวยยิ่งมีหนทาง ยิ่งรวยยิ่งมีเส้นทางมากมาย และรวยมันก็ต่อยอดไปตั้งเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการเป็นหนี้เป็นสินนอกจากสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เป็นหนี้แล้วยังหมดอนาคตไปกับความเป็นหนี้อีกเพราะท่านทำอะไรท่านก็ไม่สามารถจะช่วยตัวท่านเองได้เลย อยากจะฝากกับท่านประธานว่า ไหนๆรัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว ได้ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ถ้าจะทำให้คนไทยของเราปรับเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าปลดหนี้ปลดสินได้ลืมตาอ้าปากได้ได้มีความสุขในชีวิตก็จะเป็นความสุขสวัสดีกับท่านทั้งหลาย ถึงแม้จะตายไป ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภาพของมนุษย์อยู่ในภาพสางเขียวเนี่ยท่านเองเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีความสุข มีความเจริญมีความรู้สึกภาคภูมิใจ คนที่ทำ ช็อกมิ้นท์มาขายอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีความสุขนะครับว่าคนที่ดื่มช็อกมิ้นท์เนี่ยไม่มีแต่เฉพาะคนรวยเท่านั้นคนที่จนทั้งหลายก็จะได้มีโอกาสวันหนึ่งก็ปลดหนี้ปลดสินมาดื่มช็อกมิ้นท์กับเราด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่ากระจายความรู้สึกดีๆไปทั่วด้วยการช่วยกันปลดหนี้ให้ได้เป็นความหวังที่ฝากไว้กับรัฐบาลครับ
ขอบคุณครับ ท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับ ท่านเชิญเชิญท่านอนุเทียมครับ
ครับผม เรียนประธานสภาทอล์คที่เคารพนะครับและสมาชิกสภาทอล์คผู้ทรงเกียรตินะครับผม ในฐานะที่ผมกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยนะครับผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้นะครับ ผมมีความเป็นกลางนะครับ เป็นกลางจริงๆครับ นี่นะครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าผมเป็นกลาง
อันนี้เป็นกลางนะ
เป็นกลางครับผม
นี่ท่านไปคว้าของเจ๊เอมาตอนไหนครับเนี่ย
อันนี้ของส่วนตัวเลยครับผมเอง
ของส่วนตัวนะ
ครับยืนยันว่าผมเป็นกลางครับ และก่อนที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชนเนี่ยผมขอเคลียร์ปัญหากับผมก่อนได้ไหมครับ
อ๋อมีปัญหาส่วนตัวด้วย
คือในห้องนี้มีคนยืมเงินผมไปแล้วไม่ยอมคืนครับ สองเดือนกว่าแล้วไม่ยอมคืนสักทีนานแล้วครับผม ยัง ยังไม่รู้ตัวอีก
คนใกล้ตัวนี่เอง
ขออนุญาตครับท่านประธานครับถูกพาดพิงครับ
ครับท่านชาเทียม
ขออนุญาตนะครับเอาทวงกันกลางสภาเลยเหรอฮะ
กลางสภานี่แหละครับ
ทวงกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วเคยได้ไหม
ใช่ ไม่เคย
แล้วจะทวงทำไม หน้าด้านจริงๆกลางสภาอย่างนี้ใครจะพกเงินครับมีไหมใครพกเงินสดมีไหมไม่มีใครพกเงินสดหรอกครับนอกจากคุณเหยิน
ท่านประธานสภาครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
ขอใช้หนี้ครับ
เชิญครับ
อ่า
อ๋อดีดีดีแล้วเคลียร์กันเคลียร์กัน
เดี๋ยวให้ยืมแล้วกัน ยืมเท่าไหร่ยืมเท่าไหร่ครับ
อ่ายืมสองพันครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
อืมเคลียร์กันให้เรียบร้อยเรายอมเสียเวลาสภานิดนึง
ครับผม ผมมีอยู่พันเดียวครับ
อ่า เท่ากับคุณเหยินติดผมพันหนึ่งนะ
ครับผม
อ่ะ
มันมันทั้งหมดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
มันเท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งหมดมันเท่าไหร่
เอาอะไรอีกอะ
เดี๋ยว
ช่วยทวนหน่อยทวน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงเนี่ย
ใจเย็นๆครับท่าน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนก่อนครับใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นครับ
ยืมเท่าไหร่ครับ
เอายืมสองพัน
ผมไม่มี
ไม่มีมีเท่าไหร่
พันเดียวครับ
อ่าก็เท่ากับคุณเหยินติดผมพันหนึ่ง
เออก็แค่นั้นแหละก็เข้าใจ
เออ
ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
โอ้เคลียร์กันได้ก็สบายใจ
แต่ถ้าเราอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ โตไปเป็นหนี้อย่างเดียวครับ
สภาทอล์ค